Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
รอวันโรยราไปตามสภาพแต่อาชีพพากย์หนังจากประเทศไทยไม่มีวันตาย เพราะเรามีภาษาของเราภาษาซึ่งเป็นภาษาประจำชาติเรา ซึ่งเราเราภาคภูมิใจกับภาษาตรงนี้ ไม่ว่าคุณจะชอบดูหนังพากย์หรือไม่ดูหนังพากย์คุณจะดูเปิดคุณมีทางเลือกเสมอในชั่วโมงนี้คุณซื้อแผ่นมาหนึ่งแผ่น คุณก็กดดูซาวด์แทร็กได้ แต่เสียงพากย์ไทยก็อยู่อีกอีก channel หนึ่งอีกไลน์หนึ่งก็ต้องมีไว้สำหรับคนที่เขาไม่ชอบมานั่งอ่านซับมานั่งวุ่นวายกันแล้วมานั่งปวดหัวกับการมานั่งอ่านก็เปิดเสียงไทยได้ เพราะ ประเทศเรามีภาษาประจำชาติ ซึ่งทุกเรื่องหนังที่เข้ามาต้องพากย์ ไม่ว่าคนดูจะชอบไม่ชอบไม่อยากให้พากย์ก็ไปดูซาวแต่ต้องมีเสียงพากย์ติดไว้ เพราะมันคือภาษาไทยของเรา
คนที่จะทำอาชีพนี้ใจต้องรักมาก อันดับแรกเลยต้องรัก แล้วก็ประสบการณ์นั้นก็คือเรามามาเรามาหาเอาข้างหน้า
อย่างผมมานี่ผมก็มาด้วยใจรักร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เอ่อต้องมีความอดทนสูงมาก เราจะไปเรียนรู้จากเขาเราอาจจะโดนผู้ใหญ่ดุเราไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว ถ้าถ้าอะไรมากระทบหน่อยน้ำเต็มแก้วน้ำมันก็จะหกเหมือนกันฮะพอพอเขาติเราไม่พอใจนะเราก็อย่าไปหวังจะไม่ได้วิชาจากเขาเลย
เราอาจจะไม่ได้โง่ เราแค่ไม่ตั้งใจ มีคนบอกว่าทุกอย่างมันทำได้ถ้าเราตั้งใจ
ถึงแม้ว่าน้องๆเนี่ยจะถึงเส้นชัยช้าคนอื่นเขา แต่จงจำไว้ว่าเส้นชัยที่เราถึงทีหลังเนี่ยมันก็สวยงามแล้วก็สม่ำเสมอตลอดนะคะ
โอกาสเวลาสำคัญที่สุดเดินเข้าหาโอกาสนะครับแล้วก็เวลาใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดเวลาเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันทุกคนไม่ต้องเหลือเก็บไว้วันรุ่งขึ้นตื่นมาเราก็ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกนะครับใช้มันให้เต็มที่ครับ
ค่ะ อืม
นอนให้เต็มอิ่มทำงานให้เต็มที่เท่านั้นแหละครับผมว่าทุกคนประสบความสำเร็จแน่นอนครับ